สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 22 ตุลาคม 2568
ชอบดูเปิดแอปขึ้นมาดูชอบที่รอคอย เปิดแอปขึ้นมาดูชอบที่รอคอยแนวรับแนวต้านต้องจำไว้อย่าให้หลงทาง
วันนี้มาดูสถานการณ์ของ set นะครับ เช้านี้ set ก็ยังบวกนะครับ set ยังคงบวกอยู่ที่ 2.29 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,293.01 จุดนะครับ แล้วก็ตลาด MAI ก็บวกอยู่ 0.09 จุด อยู่ที่ 232.69 จุดนะครับ สถานการณ์ของทองคำนะครับ เมื่อเช้าเปิดมาแต่เช้าก็ติดลบไปนะครับ ก็ดูเหมือนว่าจะ sideway down แต่ตอนนี้ราคาสวิงกลับขึ้นมาบวก 4.58 ออนต่อดอลลาร์นะครับ อยู่ที่ 1,000อยู่ที่ 4,129.35 ออนต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนราคาน้ำมันยังคงลบต่อนะครับ แต่ว่าราคานั้นก็อยู่เหมือนว่าจะสูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับสำหรับค่าน้ำมัน ส่วนราคาเงิน ก็ แข็งค่าขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ไปดูจังหวะของ Most Active Volume กันที่เราจะเข้าเก็งกำไรกันนะครับ โดย ตัวแรกยังคงเป็น TTB นะครับ โดยวันนี้ TTB ไม่บวกไม่ลบนะครับ อยู่ที่ 0.00 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ 1.86 บาทนั่นเองนะครับ โดยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาของ TTB นั้นก็ลบไป 2%นะครับ ส่วน 1 เดือนที่ผ่านมาไม่บวกไม่ลบนะครับ แล้วก็ 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็บวกไป 1.64% นะครับ PE อยู่ที่ 8.63 เท่านะครับ แล้วก็มีอยู่ที่ 7.16% นะครับ มี EPS ที่ 0 EPS ที่ 0.10 สตางค์ แล้วก็ เคยมีการปันผลที่ 0.07 สตางค์นั่นเอง ไปดูจังหวะกราฟก่อนนะครับ ก่อนตัดสินใจใดๆต้องดูกราฟให้ดีนะครับ กราฟท่านก็เห็นได้ว่าราคานั้นเป็นจังหวะขาขึ้นและยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ตัวนี้ก็จะให้ความเทคนิคในการที่จะ เลือกหน่อยนะครับ โดยการที่ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ราคานะครับ เลือกข้างขาขึ้นยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง นั่นหมายความว่าราคาจะ sideway up ขึ้นไปนะครับ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบเส้น200วันด้วยนะครับที่ 1.90 สตางค์โดยตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1.86 นะครับ ก็อีก 0.04 สตางค์นั่นเองนะครับ ก็เพิ่งมีการ XD ไปไม่นานนะครับสำหรับตัว TTB แล้วก็วันนี้มี volume เป็น volume สีแดงนะครับ อยู่ที่ 411 437.57 นะครับ ก็ถือว่าเป็น จังหวะ ราคา รู้สึกว่า volume จะมาหนาแน่นกว่าทุกวันเลยนะครับ ในวันนี้นะครับ TTB นะครับ แล้วก็ มี MACD Sideway up ขึ้นไปนะครับ MACD Sideway up ขึ้นไปยืนเหนือเส้น Signal แต่ต่ำกว่าเส้น Zero นะครับสำหรับตัว MACD นะครับ แล้วก็นะครับ RSI Sideway ออกด้านข้างนะครับ ราคาอยู่ ที่ 49.05 จุดนะครับนั่นหมายความว่าราคามีโอกาสจะ sideway ขึ้นไป เพราะนั้น ตัวนี้ถ้าตัดสินใจก็คือเก็งกำไรต่อไปนะครับให้ราคา มีโอกาสขึ้นไปชนเส้น200วันนั่นเองแม้ว่าจะมี parabolic SAR กดทับราคาอยู่ก็ตามนะครับนี่คือ TTB ตัวแรกนะครับ มาดูแนวโน้มตัวที่2นะครับยังคงเป็น Atlas นะครับ Atlas ก็เข้ามาเป็นวันที่ 3 ในการที่ IPO นะครับ วันนี้ สวนกระแสบวกขึ้นมาได้นะครับราคาบวกขึ้นมา 0.38 สตางค์นะครับ 0.38 สตางค์แล้วก็ราคามาอยู่ที่ 2.70 บาทนะครับ โดย 3 เดือนแล้วก็ 1 เดือน 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 21% นะครับ PE อยู่ที่ 12.25 เท่านะครับมี EPS บวกอยู่ 0.16 สตางค์นะครับไปดูจังหวะกราฟของ Atlas นะครับ จังหวะกราฟก็ sideway up ขึ้นไปดูเหมือนว่าจะทำกำไรนะครับแล้วก็เก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าดูจากแนวโน้มตรงนี้ถ้าเกิดท่านนักลงทุนมีความกล้าหาญก็สามารถที่จะเก็งกำไรต่อไปนะครับ โดยแนวโน้มราคาปัจจุบันนะครับแนวรับอยู่ที่ 2.72 ส่วนโอกาสจะพุ่งขึ้นไปก็จะมีโอกาสไปที่ 3 บาท 4 บาทนะครับนี่คือจังหวะในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นท่านทุนโปรดพิจารณาดีๆ มาที่ตัวที่ 3 นั่นก็คือ KTB นะครับ KTB วันนี้บวกขึ้นไป 0.50 สตางค์นะครับมาอยู่ที่ 26.25 สตางค์นะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 20% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกมา 5% และ 1 วีคที่ผ่านมาก็ยังคงบวกอยู่ 9% นะครับ PE อยู่ที่ 8.11 เท่านะครับมี yield ที่ 6% นะครับแล้วก็มี EPS ที่ 1.36 1.63 สตางค์ต่อหุ้นแล้วก็เคยมีการปันผลที่ 1.55 บาทนะครับ ไปดูจังหวะของ KTB นะครับยังคง upside ขึ้นไปราคายังคงมีโอกาสที่ขึ้นไปต่อแล้วก็ ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าราคาเซ็ตบวกนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับมี volume เข้ามานะครับเป็น volume แท่งเทียนเขียวอยู่ที่ 49.89 million นะครับ แล้วก็มี MACD ยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นะครับเป็นจังหวะขาขึ้นชัดเจน แล้วก็มี RSI พุ่งขึ้นต่อเนื่องนะครับราคา RSI อยู่ที่ 66.51 จุดนะครับถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นเพราะฉะนั้นตัวนี้ยังคงมีโอกาสถือและทนอดทนกำไรให้สุดขึ้นไปสูงสุดที่ราคา 30 บาทนะครับ แม้ว่าตอนนี้ราคาจะเป็นสีแดงนะครับอยู่ที่ 26.25 สตางค์นั่นเอง แต่ว่าโอกาสที่ราคาจะพุ่งขึ้นไปต่อไปที่ 30 บาทนั้นมีสูง เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนโปรดอดทนแล้วก็ถือต่อไปให้ราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นมาครับมาที่ตัวที่ 4 ตัวที่ 4 นั่นคือ AAV นะครับวันนี้ AAV ติดลบนะครับ AAV ติดลบไป 0.03 สตางค์ราคาอยู่ที่ 1.26 บาทหรือ 2.26 สตางค์นั่นเองนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมา AAV ก็ลบไป 3% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 2%แต่ว่า 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 6.78% นะครับ มี PE อยู่ที่ 3.07 เท่านะครับ แล้วก็มี EPS บวกอยู่ 0.12 สตางค์นะครับ ยังไม่มี yield แล้วก็ไม่มีการปันผลนะครับ ไปดูจังหวะกราฟนะครับ ก็จะเห็นว่าราคานั้นก็พยายามที่จะพุ่งขึ้นมานะครับ แต่ราคายังคงย่อตรงกึ่งกลางของเส้น Bollinger Band นะครับ แต่แนวโน้มของ Parabolic SAR รองรับอยู่ข้างล่างนะครับ 3 จุดนะครับ เพราะฉะนั้นราคายังมีโอกาสที่จะพุ่งกลับขึ้นมานะครับ ก็ต้องอดทนลุ้นต่อไปนะครับ ราคาจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไป แล้วก็อาจจะไปทดสอบแนวต้านเส้น200วันนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไป แต่ตอนนี้ RSI ชี้ลง เพราะนั้น ถ้าจะ cut loss ก็จะต้อง cut loss ที่ราคา 1.18 สตางค์นะครับ แต่ตอนนี้แนวรับอยู่ที่ 1.225 สตางค์ ส่วนเป้าหมายก็อย่างที่เรียนให้ท่านทราบไปเมื่อสักครู่คือเส้น200วันก็คือ 1.55 สตางค์นั่นเองนะครับ ก็ยังคงมีโอกาส sideway up ขึ้นไปแม้ว่า RSI ชี้ลงนะครับ RSI อยู่ที่ 50 พอดีนะครับ ยังมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปสำหรับ AAV นะครับ ก็ เก็งกำไรต่อไปนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นั่นคือตัว AWC AWC วันนี้บวกขึ้นไป 0.02 สตางค์ราคาอยู่ที่ 2.16 สตางค์ โดยนะครับ3เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 2%นะครับ1เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 9%แต่ว่า 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 3%นะครับ PE อยู่ที่ 10.75 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 3.50% มี EPS ที่ 0.11 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ 0.08 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะกราฟ sideway up ขึ้นมานะครับ ราคากำลังจะพุ่งขึ้นไปยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ถ้าราคาขึ้นไปอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band เมื่อไหร่ราคาจะค่อยๆกระเถิบขึ้นไปต่อไปชนแนวต้านสำคัญที่เส้น200วันนะครับ ราคาที่เส้น200วันก็คือ 2.44 สตางค์นั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้แนวรับอยู่ที่ 2.16 สตางค์นะครับ ก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นไป แม้ว่าวันนี้มี volume สีแดงนะครับอยู่ที่ 40.51 million นะครับ MACD Sideway up ขึ้นไปนะครับกำลัง sideway ขึ้นไปนะครับ ยืนอยู่เหนือเส้น Signal แต่ว่าต่ำกว่าเส้น Zero นั่นเอง แล้วก็ RSI Sideway up ขึ้นไปนะครับอยู่ที่ 43.0.36 นะครับ เพราะนั้นโอกาสที่จะค่อย sideway ขึ้นไปนั้นมีสูง เพราะนั้นตัวนี้สามารถเก็งกำไรต่อไป ไปแนวต้านแรกคือเส้น2ละวันที่ 2.44 แล้วจะไปแนวต้านที่ 2 ที่ 2.72 นะครับ เพราะนั้นนั่นก็คือจังหวะที่จะทำกำไรสำหรับ AWC ถ้าสามารถพุ่งทะลุเส้น2ละวันไปได้ เพราะนั้นอดทนถือต่อไปนะครับท่านนักทุนครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ นี่คือ 5 หุ้นในจังหวะที่ set บวกนะครับ set บวกราคาก็บวกขึ้นมาเพราะนั้นท่านนักทุนโปรดพิจารณาด้วยนะครับ ในการที่เราจะพิจารณาในการวางกลยุทธ์นั้น เราจะต้องดูด้วย set มีแนวโน้มขาขึ้น และราคาหุ้นต่างๆ ก็จะมีโอกาสขยับขึ้นไปตาม set นั่นเอง ถ้าเกิด set ย่อลงแน่นอนหุ้นต่างๆ ก็ต้องระส่ำระสายและย่อลงตามจังหวะขาลงของ set นั่นเอง ก็ฝากท่านนักทุนไว้โปรดพิจารณาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับโปรดกดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยราคาเพียง 35 บาทต่อเดือนถือว่าถูกมากนะครับ ใน 35 บาทท่านจะได้อะไรก็จะได้หุ้นแนะนำนะครับใน 1 สัปดาห์เราจะมี 1 วันที่จะเป็นวันเสาร์หรือเป็นวันอาทิตย์ที่จะสแกนหุ้น แนะนำว่าหุ้นตัวไหนที่ควรจะมองในสัปดาห์ถัดไป นี่คือความสำคัญและก็ความ ที่ท่านจะต้อง ลองพิสูจน์ดูนะครับในการสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพ 35 บาทต่อเดือนเองนะครับ ฝากท่านกดติดตามอย่าลืมนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านสวัสดีครับ ไปพบกันในคลิปต่อไป
We did it. We really did it. I knew we could.